แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูกสองคนที่เป็นเด็กสมาธิสั้นหนึ่งคน และเด็กปกติหนึ่งคน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ให้แก่แม่ๆ ที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟัง รับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ตื่นตามปกติ อาบน้ำเสร็จแม่ออกไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน แล้วกลับมาทำอาหารให้เด็กๆ แม่ไปส่งเด็กๆ ที่โรงเรียน วันนี้รถติดเพราะน้องอนุบาลเดินพาเหรด ดีที่พวกเราออกจากบ้านเร็วทำให้ไปถึงโรงเรียนทัน แต่แม่ไปส่งเด็กๆ โดยให้เด็กๆลงจากรถเอง แม่ไม่เดินไปส่ง เด็กๆพัฒนาไปอีกขั้นแล้วนะ ตอนเย็นไปรับเด็กๆ น้องแอบกินน้ำแข็งใสที่โรงเรียน ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เสียงยิ่งไม่มีอยู่ และเมื่อเช้าน้องท้องเสียด้วย น่าจะเกิดจากกินส้มตำเมื่อวาน ลามมาถึงตอนเย็นก็ยังปวดท้องอยู่ แม่เลยต้มไข่ให้กิน และให้กินยา วันนี้เด็กๆไม่มีการบ้าน แม่เลยปล่อยเล่นตามใจชอบ เด็กๆได้กระโปรงสำหรับใส่เต้นและเสื้อกีฬาสีมาแล้ว แม่จัดการเอาไปซักให้ รู้สึกว่าเด็กจะตื่นเต้นมาก แต่ก็มีบ่นๆว่าชุดไม่สวยเท่าสีอื่น วันนี้แม่อาบน้ำช้าเลยทำให้เด็กๆเข้านอนช้าไปด้วย ก่อนนอนก็งานเข้าอีก น้องหายใจไม่ออก ได้ทายาให้และปรับแอร์เพิ่มให้ วันนี้แม่รู้สึกเพลียร่างจัง บ๊ายบายก่อนนะจ๊ะ วันนี้แม่ตื่นตี 5 แล้วนอนไม่หลับเลย 6 โมงเช้าลุกไปปลุกเด็กๆ อาบน้ำ หลังจากนั้นก็ไปรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน พี่ตื่นมาก่อนน้อง ส่วนน้องยังนอนอยู่ วันนี้พี่จวดมาก อาบน้ำเสร็จเร็ว น้องตื่นทีหลัง แต่ก็แต่งตัวเสร็จพร้อมพี่ พวกเราไปถึงโรงเรียนเช้ามาก พี่ไปถึงเป็นคนที่สองของห้อง หลังจากส่งเด็กๆแล้วแม่กลับมาซักรองเท้าให้เด็กๆ เพราะเมื่อวานลืมซักให้ รองเท้านี้เด็กๆจะต้องใส่เต้นในวันพรุ่งนี้ แม่กลัวว่าจะแห้งไม่ทันเลยต้องมาซักไว้ก่อน หลังจากนั้นแม่ก็ไปทำงานตามปกติ วันนี้เด็กๆ เอาหมวกไปโรงเรียนด้วย เพราะคุณครูบอกว่ามีซ้อมใหญ่ให้เตรียมหมวกไปทุกคน ตอนเที่ยงน้องส่งข้อความมาบอกแม่ว่าได้ซ้อมเต้นสามรอบ เหนื่อยมากๆ ตอนเย็นแม่ไปรับเด็กๆ เช่นเคย เจอแต่พี่ ส่วนน้องไปนั่งเล่นกับคุณครูที่สแตนเชียร์ แม่กับพี่ต้องรอน้องอยู่พักหนึ่ง วันนี้เด็กๆ ตื่นเต้นกับการที่จะได้แข่งกีฬาสีวันพรุ่งนี้ แม่ให้เอาชุดมาใส่ดูว่ามีอะไรที่ต้องแก้ไขไหม พอใส่ชุดเสร็จแล้วพี่กับน้องก็ซ้อมเต้นกันอย่างเมามัน วันนี้เด็กๆ กินข้าวเย็นเป็นข้าวสวยกับไข่ดาว พี่กินจนหมดเลย เก่งมากจ้ะพี่ ส่วนน้องกินได้ครึ่งเดียว หลังจากนั้นเด็กๆ ก็ไปอาบน้ำสระผม วันนี้ไม่มีการบ้าน แต่แม่รีบให้เด็กๆ เข้านอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม เพราะพรุ่งนี้พวกเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อแต่งหน้าทำผม แม่นัดเด็กๆ ตี 5 ไม่รู้จะทันไหม ต้องลุ้นเอาแหละ ก่อนนอนแม่อ่านบันทึกให้เด็กๆ ฟัง แต่เมื่อวานแม่เขียนได้นิดเดียวเพราะเหนื่อยมาก และวันนี้ก็เช่นกัน อีกอย่างแม่ต้องเตรียมจัดข้าวของสำหรับไปเชียร์ลูกๆ ในวันพรุ่งนี้ด้วย เลยเพลียๆ วันนี้แม่ขอพักเอาแรงก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ